เจ้า นกกาจึง ตอองอตอต้องไป ไป ลออ
มองมองจึง
ลอ
จึง
ลออ
จึง
งอลองลอ
มอ
มออ งอมองไป ลออ ปอรอบรอบรอบตัว มออะนอมัน งอ มัน เห็น ว่า มี กอ อนอกอนกอน กออนอกอนกอนโทก้อน รออวดดอรวด
กอ รอ อัว
ง
ดอ
ดอกวด
กรวด
ก้อนกรวด อยู่ ปรห อิ ปริ ล ว เอ นอเวน
บริเวณ
อิน
ครับ
บริเวณ นออานอนันนันโทนั้น มออามา มาโกมา มออายอไม มออานอมัน จึง ก กเอินดอเกิด คอวออามอความ คิดลอ อีบอรีบ บินไป คออาบอคาบ กอ นอกรอนกอนโทกรอน เออพี่นะ
ถูกแล้วลูกคาบก้อนถูกแล้วครับ คาบก้อน ก้อนอะไรครับ
อืม
กรอ
กกอ กรออัวดอกรวด
อืมนี่ดิครับความกดอะไร
รอแอวอแล้วแล้วโทแล้ว หอยอ อนอหยอนหยอนเอกหยอด
หย่อน
หย่อน
ครับ
ถึงไหนแล้วอ่ะ
ถึงหย่อนแล้วไง แล้วหย่อนหอยอนอหย่อนอเด็กหย่อน
รอ โองลง ไป ลงไปใน หอยอเออกอเหยือก
หอยอหอยอ
น้ำ เหยือกน้ำ
หอยอเอือ
กอเหยือก น้ำ โอ้ย มัน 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 ทำ ชอเออนอเชิญเชิญ
หืม
มออะนอมันทำชอ เอ นอเชนเชนเอกเช่น นออะนอนันโทนั้น อยู่นออา นอนานคออ พอ คอวอ คอวอ
คออัวรอ
คอ ควร
ครับ
อืม